ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง สิบสอง ราศี ราศีเมถุน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอลักษณ์ฟันธง อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์อธิบดีโหร สถาบันพยากรศาสตร์ โหรฟันธง ฟันธง สิบสอง ราศี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิตรับปีใหม่ ราศีไหนจะรุ่งโรจน์ ราศีไหนไม่ค่อยดี ต้องทำบุญเสริมดวงชะตา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ดวงดาวเคลื่อนที่มาทับดวงโลก ดวงเมือง ปีที่กำลังจะมาถึงนี้ ดาวมฤตยูได้เคลื่อนย้ายออกไปแล้ว โรคภัยไข้เจ็บ ความตาย ความสูญเสีย จะย้ายออกไปแล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่โดดเด่น ปัง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เมื่อขึ้นปีใหม่ เป็นการเริ่มต้นด้วยความหวัง ยาวตั้งแต่ปีใหม่ยิ่งยาวไปตรุษจีน ไปถึงสงกรานต์ ปีนี้จะยิ่งใหญ่ เป็นการเริ่มต้นปีด้วยความหวังกำลังใจ ส่วนโหราศาสตร์จีน จะมีเรื่องของยุค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะเป็นการก้าวสู่ยุคเก้า ยุคแห่งความก้าวหน้าทุกด้าน และตนได้ดูดวงเมืองของหลากหลายประเทศ ฟันธงเลยว่า ประเทศไทยดวงเนื้อหอมที่สุด โดยอาจารย์ลักษณ์ได้ทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ดังนี้ค่ะชาวราศีเมถุน ใน หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ดวงชะตามาดีมาก แต่พอมาปีนี้ เป็นสภาพไข่ในหิน ถ้าไม่ได้วางแผน หรือเตรียมการเตรียมพร้อมอะไรไว้ หรือไม่ได้กอบโกยเตรียมความพร้อม ในการสู้กับโอกาสต่างๆ ปีนี้จะพ่ายแพ้ เพราะคู่แข่งจะแซงขึ้นไป เป็นปีที่ไม่ได้มีดาวร้ายเข้ามาทับ แต่ดาวดีจะเข้าสู่มุมอับเพราะฉะนั้นต้องประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้นไปในโอกาสต่างๆจะลดลงไปด้วย แต่ต้องรักษาระดับของตัวเองไว้ให้ดีค่ะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ